นาทีเต้นยั่วกรรมการเรียกคะแนนนะครับสำหรับน้องชุดดำเนี่ยที่ประกวด Camping Tattoo Fest 2025 นะครับ พวกพี่รอยสักใส่แว่นเนี่ยก็คือกรรมการนะครับ ก็นั่งดูกันแบบแข็งเลยนะครับ ตาแข็งครับ พวกเนี้ยไม่มีจรรยาบรรณครับ นั่งเทียนตัดสินนะครับน่ะขึ้นเป็นลำเลยเทียนนะโอ้ยดูกันแบบเพลินเลยครับ ลืมเขียนคะแนนเลยคือรอยสักเธอเนี่ยอยู่ที่ต้นขาขวานะ ก็แบบต้องโชว์ลีลาใกล้ชิดกรรมการยั่วๆบดๆนะ เพื่อที่จะได้แบบเข้าคอนเซ็ปต์ sexy tattoo นะ เธอก็เต็มที่ครับ แน่นอนว่ากางเกงในไม่ใส่ครับ แล้วก็ไปเต้นลมก็เป่าเข้าหน้ากรรมการคนนั้นเนี่ยเป็นลมไปเลยครับนั่นครับ โอ้โห หลับแล้วตื่นเว้ยกินแล้ววะอ๋อน้องเองเหรอพี่ก็นึกว่าใครมาทอดปลาเค็มก็เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่ไปเต้นแบบให้กรรมการดูใกล้ๆเลยโอ้โหร้ายมากเลยสาวคนนี้เนี่ย